อัปเดตพริก เจอฝนมา 4-5 วัน เหมือนใบเริ่มหงิกนะ เจอฝนเยอะ ดูพริกในกระถาง เหมือนโดนฝนเยอะ ใบเริ่มหงิกแล้วต้นเนี้ย อันนี้ยังไม่เป็นไร เราต้องหาอะไรมาฉีด แก้ใบหงิก ใบงอ ยังไม่เปลี่ยนกระถางให้โตก่อน นี่ ต้นกล้ามะเขือเทศ มะเขือเทศเชอรี่ พันธุ์สีเหลือง ในซองบอกว่าสีแดงนะ หน้าซองอ่ะ เขียนว่าเป็นพันธุ์สีแดง แต่พอปลูกมาแล้ว สุกเป็นสีเหลืองเฉย งง เดี๋ยวต้องเอาตาพวกนี้ออก เยอะเกินไป เอาพวกเล็กๆพวกนี้ออก ให้เหลือแต่ข้างบน ไอ้ที่มันเล็กๆเกินไปแล้วก็ต้องเอาออก ไม่เอาไว้ ให้ มีพอดีเนี่ย อย่างพวกนี้โอเคนะ อย่างเงี้ยแล้วก็โอเค แต่ก็ต้องแต่งออกหมดเนี่ย พวกเนี้ย ต้องเอาออก มันเยอะเกินไป แต่นี่เยอะเกินเนี่ย สองเนี้ยเยอะเกิน ต้องเอาออก อันนี้ก็ต้องเอาออก มันเยอะ เอาแค่กิ่งใหญ่ไว้ เอาแค่กิ่งใหญ่ๆไว้ เล็กๆไม่เอา กิ่งใหญ่4กิ่ง ขึ้นมานี่2 โอเค อันนี้กิ่ง อันนี้จะหาที่สมบูรณ์ ถ้าไม่สมบูรณ์แล้วก็ออก เนี่ย มันเยอะเกินไป เดี๋ยวไม่ติดลูก เพราะเราปลูกในกระถางเนาะ เจอฝนเยอะ ใบหงิกเลย นี่เริ่มออกดอกละ มะเขือเทศยังไม่ปลูก ดูถั่วก็เจอฝนดอกร่วงหมดเลย ถั่ว เจอฝน ดอกร่วง นู่น <laughs> ไม่มีที่ปลูก ไปทุกที่ ยังมีพริก มีมะเขือเทศอยู่นะข้างบนอ่ะ ไปทุกที่ มีทุกอย่าง